เหม็นกลิ่นคนจน
นี่ เจอทีไรนี่วอนตลอดเลยนะพูดมาสิที่บอกว่ารวยเนี่ยรวยขนาดไหน
อยากดูจริงเหรอ
อ๋อ อ่ะเบิ่งตาเลยมา
ผ้าพันคอ Christian Dior เหม็นๆอย่างเงี้ย Chanel Number Five ดีกว่า
เราพอเหอะอย่าไปสู้เขาเลยละได้หรอก
อย่ากลัว เอางี้ ถ้ามั่นมากเนี่ยวันจันทร์ห้าโมงเจอตรงนี้ที่เดิม
ได้สิคะ จะบอกอะไรให้นิดนึงแข่งอะไรก็แข่งกันได้นะคะแต่แข่งบุญแข่งวาสนามันไม่ได้จริงๆอ่ะ จะรอดูนะ ไปดีกว่า โอ้ยห้องน้ำเหม็นจังเลย
ไปท้าเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เออไว้ใจไว้ใจ
เฮ้ย ไหนดูสิว่าน้ำหน้าอย่างพวกหล่อนน่ะจะมีอะไรมาสู้อ่ะ เริ่มจากฉันก่อนละกันเนาะ กระเป๋าของโค้ช
ปกติถ้าใช้โค้ชจะไม่อวดนะ Chanel Black Caviar เพิ่งออกใหม่ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ขุยมาก ใช้มานานมาก This is so old รุ่นใหม่ collection ใหม่ เพิ่งออกใหม่ and this is red. What is this? Oh mm, ah.
ลด ล้านกว่าบาท
รถ สิบล้านกว่าบาท ซุปเปอร์คาร์ลำโพงฮามาเกดอน rooftop you know that
พวกแกไปขโมยมาจากที่ไหนปะเนี่ยฮะไม่จริงอ่ะไม่มีทางที่พวกแกจะเอาของพวกนี้มาได้ อย่ามาโกหกฉันฉันคือคนที่รวยที่สุดในโรงเรียนนี้ จะฟ้องครูฉันจะฟ้องให้หมด
ได้ของ เนียนอยู่ใช้ได้ สะใจวะ
นี่ไปยืมของใครมา
ไม่ได้ยืมทั้งหมดนี่คือของจริงๆ
รวยขนาดเนี้ย ทำไมต้องมาแต่งตัวแบบ
กูไม่ชอบทำอะไรแบบนั้นไงเข้าใจไหมฟังนะตัวตนกว่าแก่นเดียวกับ รากเหง้าเบสเนี่ยเหมือนเลยคือชอบมากการที่มันแบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านในย่านเนี้ย รวยก็ส่วนรวยอยู่กับลึกมีความสุขจริงใจแล้วก็ติดตัวอะไรของเนี่ยเหมือนเลย สะใจ เออ
เรามาเต้นแบบเดิมกันไหม
เปิดซิ